นี้ MBAHT พร้อมแล้วเราจะมา เขาเรียกว่าจะมาเพิ่มเหรียญ MBAHT ในกระเป๋า Trust Wallet ของเรานะคะ ตอนนี้เรามี M Coin M Cash นะคะ แล้วตอนนี้เราก็จะไปเพิ่ม M บาทนะคะ อันดับแรกเราก็มาที่กระเป๋า Trust Wallet ของเราก่อนนะคะ ล็อกอินเข้าระบบให้เรียบร้อย ค่ะ มาหน้านี้ก็ เห็นไหมตอนนี้เราจะมีM Cash BEP 20 นะ กับ M Coin นะเนี่ย BEP 20 ต้องเป็นเครือข่าย BEP 20 นะคะ ทีนี้เราจะไปเพิ่มเหรียญ M บาท ก่อนอื่นเราต้องไปคัดลอกที่อยู่กระเป๋าเหรียญมาก่อนนะคะ ก็คือ นี่เป็น Contract ของเหรียญ M บาท กดคัดลอกมาเลย แล้วก็เข้ามาที่ Trust นี่คือมันต้องใส่รหัสผ่านตลอดเลยนะคะ จะเข้าจะออกทุกครั้ง ทีนี้เราก็มา มุมบนขวามือตรงนี้นะ กดเข้ามาปั๊บ ก็วางที่อยู่ตรงนี้เลยก็ได้นะ วางตรงที่เขาช่องค้นหา มันก็จะขึ้นบอกว่า no access เราก็กด add custom token ตรงนี้อีกทีหนึ่ง แล้วก็มาเปลี่ยน network เครือข่ายตรงนี้ก่อนจาก Ethereum มาเป็น Smart Chain แล้วก็ Contract Address ตรงนี้เห็นไหม เราก็กดวางเลยนะ ที่เราคัดลอกมาเมื่อกี้ กดแช่ไว้ มันจะขึ้นเนี่ยเราก็กดวาง วางปุ๊บมันก็จะขึ้นอัตโนมัติให้เราเลยเป็น M บาทเห็นไหม เป็นชื่อสัญลักษณ์ แล้วก็ ช่องข้างล่างนี่จะเป็นช่อง จุดทศนิยมนะ แล้วก็กดดันไปเลยตรงมุมบนขวามือ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วก็กดลูกศรแบ็กกลับมา มาดูว่าเหรียญ M บาทของเรา อยู่ในกระเป๋าเรียบร้อยหรือยัง ก็มาดูเห็นไหม มาแล้วนี่ไง M บาท เป็นเครือข่าย BEP 20 ข้างล่างสุดนี้นะ แล้วก็นี่เป็น M Coin ของเราก็เป็น BEP 20 นะ นี่มีเหรียญ Big ด้วย <laughs> แล้วก็มี M Cash ของเราก็ BEP 20 นะคะ อันนี้เป็นอันเดิมนะคะ ก็เลยค้างไว้นี่อยู่เอาไว้เป็นที่ระทึก ERC 20 นี้ไม่ใช้นะ ใช้ตัวนี้ ค่ะ ก็แค่นี้ก็เรียบร้อยนะคะสำหรับ M บาทรอนะคะ รอเดี๋ยว ได้เหรียญมาก็จะมา แบ่งปันต่อไปนะคะ